สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Love Pat อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาหาเหตุผลว่าทำไมเจ้าเหมียวตัวน้อยนะคะ จะชอบเตียงนะคะ ในลักษณะที่เป็นรูปทรงกลมนะคะ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่านะคะ ถ้าเกิดเราซื้อเตียงแบบอื่นหลาย ๆ แบบเนี่ยน้องเหมียวจะไม่ชอบ เรามาดูเหตุผลกันค่ะ ว่าทำไมน้องเหมียวชอบนอนในเตียงทรงกลมค่ะ การที่น้องแมวนะคะ ชอบซุกอยู่ในเตียงทรงกลมนั้นนะคะ เพราะแมวจะชอบรักความอบอุ่น และเตียงทรงกลมนะคะ จะทำให้น้องเหมียวนั้นรู้สึกว่ามีคนกอดอยู่ตลอดเวลาค่ะ รู้สึกอบอุ่นนะคะ และปลอดภัยนั่นเองค่ะ และเตียงลักษณะที่เป็นทรงกลมนะคะ จะช่วยลดความเครียดได้อีกด้วยค่ะจะน้องแมวจะรู้สึกวิตกกังวลหรือนะคะ รู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ แต่การอยู่ในเตียงทรงกลมนั้นจะทำให้น้องแมวนะคะ รู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะมันเป็นข้อดีสำหรับทาสทั้งหลายนะคะ ในการหาเตียงทรงกลมนะคะ เพื่อให้เพื่อนขนปุยของคุณนะคะ รับรองน้องเหมียวหลับลึกแน่นอนนะคะ ซึ่งนะคะทีนี้เตียงทรงกลมที่แม่เอามาเนี่ยจะเป็นลักษณะของเตียงที่สามารถรับเล็บได้ด้วยนะคะ ก็เหมือนกล่องกระดาษนะคะพอน้องแมวพอน้องแมวเครียดนะคะ ก็สามารถที่จะรับเล็บได้นะคะ จะสังเกตได้ว่ามันเยินแล้วนะคะ แต่น้องเหมียวก็ยังชอบของเราอย่างนี้อย่าทิ้งนะคะ ซึ่งวิธีการนะคะเราก็ไปหาซื้ออันใหม่มานะ แล้วนะคะเราก็ให้น้องแมวนะคะลองให้เขานอนในเตียงอันใหม่นะคะ ซึ่งเขาก็จะนอนแบบสบายใจและอารมณ์ดีมากๆสำหรับเตียงนะคะ รูปทรงกลมนะคะ พร้อมที่ลับเล็บในตัวแบบนี้นะคะ ซึ่งเตียงเหล่านี้นะคะหาซื้อได้ที่ Lazada กับ Shopee คุณแม่ทิ้งลิงก์ไว้นะคะ บอกเลยได้ประโยชน์ถึงสองต่อแต่ว่ามันไม่ใช่เตียงที่คงกระพันชาตรีอะไรอย่างนี้นะคะ เวลาน้องแมวใช้ไปนะคะ เขาก็มีการขูดขูดขูดจนกระดาษที่ทำนะคะ มีการหลุดล่อนมั่งนะคะ แต่ราคาก็สมเหตุสมผลสำหรับการซื้อมาให้น้องแมวใช้นะคะ น้องแมวนั้นชอบแน่นอนค่ะ หลับตาพริ้มทั้งวันนะคะ ไม่กวนเราด้วยเวลาเขาอยู่คนเดียวนะคะ เราไม่ได้เล่นด้วย น้องแมวก็เกิดอาการเครียดนะคะ ก็ไปลับเล็บนั่นเองค่ะ ซึ่งมีประโยชน์อีกแล้วนะคะ ก็คือโซฟาบ้านเราไม่พังแน่นอนค่ะ การที่จะเลี้ยงแมวหนึ่งตัวเราต้องรับผิดชอบเขาอะนะคะ ให้ดีและอย่าไปทำลายของในบ้านนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหากับคนในบ้านได้นั่นเองค่ะ หลายๆคนนะคะ ก็เกิดปัญหากับแฟนหรือพ่อแม่ได้นะคะ เนื่องจากน้องแมวนั้นชอบมีพฤติกรรมไปลับเล็บนะคะ บนโซฟา วิธีนี้ช่วยได้แน่นอนค่ะ แม่ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ